โอเคนะครับกับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมเองนะไอนะวันนี้อยู่เกม ROV นะในแรงคอน6ดาว วันนี้จะมาตัดแรงกันนะครับ โอเคงั้นไปกันเลย จับคู่อาจจะนานหน่อยนะเพราะที่ผมเลิกแอนออฟกับแครี่ไว้ แม่งขวาเจอก็5ทีมก็1นาทีกว่าเจอได้แรง อย่างนานอ่ะ เชื่อดิ ฮีโร่ วันนี้ก็อากาศโคตรร้อนเลยเหมือนเดิมเช่นเหมือนเคยเลยหาย กินที่กินฝนก็ตก ใช่ไหมท่านผู้ชม ว่าผมโคตรร้อนเลยเย็นฝนก็ตก ไปอะไรไม่รู้ช่วงนี้โอเคมาแล้ว เริ่มเลย ดูซิว่าจะเล่นอะไรออปแครี่ ไม่กด คนไม่กด เอ้ยกดแล้ว มาแล้วมาแล้วเอ็นดาร์โอเค ออฟออฟเดี๋ยวออฟแทน ไม่อะไรดีวะเนี่ย แบบนี่เลยอันนี้เลย ออฟตัวดีวะเนี่ย เก๊กชัวร์เลยฝั่งมัน บนลมเก๊กไหมอ้าวคาเฟ่
คุณเป็นฝ่ายเลือก
เปิดแครี่มาคาเฟ่เลย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
อะไรวะแครี่อะไรวะ อ๋อมันสับกันเหรอ
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
เรียมะอะไรเงี้ยเรียมะต้องเรียมะ ตัวโคตรเก่ง เอาดีไปว่าของ ไม่ของมันกันเป๊ะเลย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
โอ้ฟูเรนได้เยอะนะกลาง ขออภัยครับที่หา อะไรเนี่ยทาชิเหรอ ทาชิออฟเหรอ โมนาดออฟ
คุณเป็นฝ่ายเลือก
ไหวอยู่ มึงตัวบางไหวอยู่ จะเล่นคาเฟ่เป็นพิเศษนะตานี้
เหลืออีก10 วินาที
มาแล้ว1 วิ 0ไป ตัวตึงๆเคยเจอจืดนี่แหละ เจอพวก ทอน แพทฟ้า คนต้องเกิดแล้วเนี่ยห้าเนี่ย พอแล้วมันจะไม่แรง
ยินดีต้อนรับสู่
แต่ว่าตัวล้มไม่ค่อยมีอันเนี้ย มาเลย เก็บสองไป
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
กี่โมงอ๋อโอเค
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจม
โอเคไม่โดนไม่เป็นไร จึงโดนนะ โอเค ไปไม่ได้ มันมาไม่ได้ เมื่อกี้สกิลผิดฝั่งหามันเฉยหาคลิปเฉย ผิดฝั่งได้ไหมได้คาเฟ่ป่ะสวย
An enemy has been defeated.
โอ้
An ally has been defeated.
มันเก็บสกิลอะ flicker มา flicker มา skill กูก็ลีลากูก็กดลีลานะไอ้เหี้ยเนี่ย อะไร แดงชัวร์เลยเหี้ยแดงชัวร์แดงชัวร์ แดงชัวร์
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ระวัง Dark Slayer ให้ที ระวังพุ่มไม้ด้วย
เรามาสับก่อนนะสู้ลำบาก แบบเนี้ย ไปไหนวะนะออฟโอเคนั่นเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เกือบตายนะ
รวมตัว ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไฟไม่ตาย ใช่ปะของได้มั้ยน่ะ บาด ไปกลางแล้ว กลางแล้วแบบเอ๊ะเมื่อหลับไปกลางแล้วเออ ไม่มาหรอกโอเคไม่มาแล้ว สลับแล้วไปวนวน มันสลับแล้วไปไปไป ได้คาเฟ่ปะสวย ก่อนมันก่อนมังก่อนแล้วมันขึ้นมาโนไม่ขึ้นมา ได้ปะน่ะ สวย มันกดแข็งไอ้ห่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มันกดแข็งยอดเลย ว่าของ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเค สีฟิกเกอร์ได้คิดอยู่คุ้มอยู่ ไปไป เอาไหนดีวะอันนี้ก่อนกัน damage ด้วย เอาอยู่สวย กูไปแล้วไอ้เหี้ยจะข้าหน้าไว้ <laughs> อย่าไปไหนเตี้ยแม่งเยอะไอ้สัตว์ แม่งเยอะไอ้เหี้ยจริงๆแม่งเยอะ เพราะนี่มีอะไรบ้างวะโอเคใกล้ออกแล้ว ใกล้ออกแล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ได้ไหมเนี่ยอ๋อ ตาย ปลาหนึ่งสีแล้วเหรอ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แม่ง <laughs> เอาเลย ป่ากูสุดยอดเลย คือเดี๋ยวเขาปิดกินได้เขาเกิดเขาแรงอ่ะถ้าเกิดนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ข้างล่างเฉือนก็ออกไม่ก็ดาร์ก
ระวัง Dark Slayer ให้ที ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เฮีย
เคลียร์ creep เลนมังกรโจมตี
มีเคียนก่อน เฟนี่แม่งป้อมป้อมป้อม เกิดจะได้แล้วเกิดจะได้แล้วเมื่อกี้ ไม่ด่าแล้วไม่นะ โอ้โห ดูไม่เจอไม่เจอ ตายสวยเกือบตายเนี่ยเมียนอยู่
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
นะเมียนอยู่เหี้ยมีดตัว damage ดาบตัว damage อยู่ เกือบตายหา ได้อยู่สวย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
มีตัวไม่ได้ โลมันอยู่บน ได้อะ ก็ ฟิกเกอร์ด้วยเฮีย ไม่ไหวเฮีย ตาย
ป้อมในของเรา
จิกชนะไหม ชอบล้านเลยอย่างเงี้ยชอบเลยละเรื่องลงล้านเนี่ย เราต้องมา ได้ปะน่ะ
Double kill.
กูได้ตลอดเลย
An enemy has been defeated.
กัดได้เมื่อกี้ไม่ได้
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
มูลาไปไหนวะ
รวมตัว
ดับไปแล้วคนแล้วกูมา ดับได้กูมาแล้ว
ถอย
An ally has been defeated.
ไปป้อมอยู่
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ต้องเคลียร์คลิปก่อนคลิปแม่ง
ถอย
โอ้โหเฮียแม่งมีเงี้ย เห็นแล้วเฮียไอ้ดอยอยู่พุ่มมันชัวร์ ลำบากกูอีกแล้ว
รวมตัว
เอาสาวได้อยู่มา เจาะ
An enemy has been defeated. Double kill.
ฟิกเกอร์ด้วย
ตี Dark Slayer
ไม่มาเหรอโอเค
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ต้องปล่อยล่าง มันคลิปมาปล่อยล่างคลิปดัน
ไม้ด้วย
ก็ได้เยอะไป กูตายฟรีนะเข้าไปเงี้ย ใช่ปะสวย ตายหมดสวย สวยจัด ชนะเฉย ชนะเฉย คิดว่าจะแพ้แล้วหาย เอ็มเหรอโอเค ตัวโคตรเก่งเลยมะอย่างแรงอ่ะ ขึ้น2ดาวป่ะ <laughs> ก็โอเคครับขอจบเพียง เท่านี้นะครับถ้ามีใครอยากให้เล่นเกมอะไร ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ